เอาเลย
โอเค สวัสดีค่ะลูกเพจได้ยินเสียงไหมคะ ตอนนี้นะคะอีจันอยู่ที่มูลนิธิปวีนานะคะ ซึ่งภาพเบื้องหน้าตอนนี้นะคะก็คือ ท่านอุปนายกสมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้เดินทางพร้อมกับ ตัวแทนผู้ปกครองนะคะ ได้เดินทางมาที่มูลนิธิปวีนาเพื่อยื่นหนังสือต่อคุณปวีณาหงสกุลนะคะ
ครับ
พี่จะอยู่ด้วยเลยไหมครับหรือว่า ร้องใน ครับ ได้ครับ
โอเค
ห่างๆครับ เม็ดหนึ่งครับห่างๆเม็ดหนึ่ง เอานะ เสียงดังหน่อย
ค่ะ
โอเคครับ วันนี้เรามา ในเรื่องของอะไรครับ
ก็อยากจะเรียนทางสื่ออย่างนี้นะคะพอดีตัวดิฉันเองเป็นผู้แทนของสมาคมกีฬายิมนาสติกประเทศไทยนะคะดร.กุสุมาประเสริฐศรีอุปนายกนะคะเราได้รับการร้องเรียนนะคะจากคณะผู้ปกครองนะคะที่ พอดีเกิดเรื่องเมื่อวันที่ 21 เดือนกันยายน 2563 นะคะ ได้มี นายทหารท่านหนึ่งนะคะได้ไปถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพในสนามแข่งขัน แต่เนื่องจากผู้ปกครองเนี่ยได้ไปเห็นในสนามซ้อมแล้วว่าภาพที่ถ่ายมันบ่งบอกถึง ภาพที่คุกคามทางเพศเนื่องจากว่าจุดที่เขาถ่ายเนี่ยมันไปที่เป้านะคะแล้วก็ไปที่ส่วนอวัยวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหรือก้นนะคะก็ขออนุญาตพูดอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของเป้ากางเกงและภาพแต่ละภาพเนี่ย เยอะมากซึ่งเราได้ภาพตอนนั้นประมาณ 8,000 กว่ารูป ทีนี้เรื่องเมื่อเกิดขึ้นมานะคะในเหตุการณ์วันนั้น หลังจากที่เราทราบแน่นอนว่า เขาถ่ายภาพเพราะเนื่องจากเราได้มีการเจอผู้ชายคนนี้ก่อนหน้านู้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งมีพฤติกรรมคล้ายๆกันมันก็เลยทำให้จำได้ว่าคนคนเดียวกัน ทีนี้หลังจากนั้นนะคะก็มีการเข้าไปขอทางผู้ปกครองที่เป็นอาสาสมัครในการที่ดูแลการแข่งขันนะคะอย่างเช่นว่าความเรียบร้อยของสนามเนี่ยก็เลยไปขอดูนะคะขอดูกล้อง แต่ชายคนนี้ไม่ยอมนะคะไม่ยอมก็ยังไงก็ไม่ยอมก็เลยมีการ ยื้อกล้องกันแล้วชายคนนายทหารคนนี้ก็ได้ ยกเท้าถีบผู้ปกครองผู้หญิง นะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ในวันนั้นด้วยมันก็เลยเหตุการณ์มันก็เริ่มจะ แรงขึ้นหลังจากนั้นมาก็มีการขอดูกล้องคือมีการล็อกตัวแล้วขอดูกล้องแล้วก็เห็นว่าภาพในนั้นอ่ะมันส่อเจตนาจริงๆเพราะว่าไม่ได้บ่งบอกถึงการเคลื่อนไหวของยิมนาสติกคือเจาะเฉพาะส่วนนะคะซึ่งมันเยอะมากสุดท้ายเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ในวันนั้นผู้ปกครองก็เลยต้องดึงซิมของผู้ชายคนนี้ ไปดูที่คอมพิวเตอร์ในสนามแล้วก็เห็นภาพทั้งหมดประมาณ หลายพันรูปนะคะแล้วก็ย้อนกลับไปอีกว่าภาพนี้ไม่ได้ถ่ายแค่สนามนี้สนามเดียว เจอการไปถ่ายที่สนามฝึกซ้อมของทีมชาติด้วยนะคะในตอนนั้นเพราะตอนนั้นจะมีสนามการแข่งขันคัดเลือกตัวทีมชาติและมีนักกีฬาเยอะมาก ทีนี้มันก็เลยเกิดกรณีนี้มาทางผู้ปกครองกลุ่มนี้ก็เลยเดินทางไปแจ้งความเหตุการณ์ตรงนี้มันคือเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ 21 กันยาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ทีนี้ทางสถานีตำรวจก็รู้สึกจะให้ลงบันทึกนะคะไว้อย่างเดียวก็เหมือนกับว่ายังไม่มีความผิดที่ชัดเจนแต่ผู้ปกครองมองดูแล้วว่ามันเจตนานะคะเจตนาในวันนั้น ทหารผู้นี้นะคะ เขาก็มีผู้ปกครองมาด้วยผู้ปกครองของเขา ซึ่งเป็นทหารเหมือนกันนะคะแต่ว่าลาออกไปแล้ว น่าจะเป็นหมอนะคะ ก็ได้มีการที่ทางสมาคมทราบว่ามีการไกล่เกลี่ยกันช่วงหนึ่งแต่ตอนนั้นมาเมื่อตำรวจก็บอกว่าไม่มีความผิดก็ให้ลงบันทึก ทางผู้ปกครองก็เห็นว่ามันต้องมีอะไรที่มันน่าจะได้รับความเป็นธรรมมากกว่านี้นะคะทางสมาคมในฐานะองค์กรกลางเนี่ยก็เลยได้ทำเรื่องไปที่กองทัพเรือ ถึงผู้บังคับบัญชาโดยตรงเพราะอาจจะเป็นเพราะว่านายกสมาคมยิมนาสติกเนี่ยเขาเป็นทหารเรือนะคะแล้วก็มีกลุ่มทหารเรือในบริหารสมาคมยิมในยุคนี้อยู่ก็เลยทำหนังสือไปที่กองทัพเรือ แล้วกองทัพเรือก็เลยมีการสอบสวนนะคะสอบสวนผู้ชายคนนี้แล้วก็จนทั้งวันที่2กุมภาพันธ์นะคะ2กุมภาพันธ์เนี้ยก็ทางทัพเรือก็ได้มองดูว่า นายทหารผู้นี้มีความผิดจริงเพราะมันจนด้วยหลักฐานแล้วเขาก็อาจจะมีบทลงโทษในของเขา ทางผู้ปกครองก็เห็นว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็โอเคก็เรื่องจะจบก็จะมีการไกล่เกลี่ยดูเขาจะมาขอโทษเพราะเนื่องจากผู้ปกครองเป็นร้อยนะคะเพราะภาพนี่มันเยอะมากคือคนทุกคนมีความรู้สึกว่า มันไม่ให้เกียรติกันถูกคุกคามมากเกินไปแล้วตอนนี้สังคมกีฬาเนี่ยมันมีเรื่องนี้เยอะจะไหมคะกระแสมันก็ค่อนข้างแรงเป็นการไม่ให้เกียรติแล้วมาทำให้กีฬาซึ่งเด็กเป็นเยาวชนมีตั้งแต่เด็กอายุ 5-6 ขวบแข่งขันจนถึงเด็กอายุประมาณ15ทีนี้มันเกิดกรณีอย่างนี้ปั๊บเราก็รอว่า ทาง ผู้ต้องหาไม่ใช่ผู้ต้องหาขอโทษนะคะทางผู้ที่ก่อเหตุเขาก็บอกว่าจะมาขอโทษทางผู้ปกครองแล้วเรื่องก็จะจบไปเราก็รอจนเวลาผ่านมาอีก2 เดือนก็ไม่ได้รับการติดต่อผู้ปกครองก็เลยแจ้งกลับไปที่สมาคมอีกทีหนึ่งว่าหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้แสดงความรับผิดชอบว่าสิ่งที่เขาไม่ผิดและไม่หนำซ้ำนะคะเขายังไปแจ้งข้อหากับผู้ปกครองและเจ้าหน้าที่ที่ล็อกตัวเขาวันนั้นว่าแจ้ง3ข้อหาก็คือ1ทำร้ายร่างกาย2ก็คือ เขาเรียกว่าข่มขืนใจนะคะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือกักขังหน่วงเหนี่ยวนะคะทีนี้มันก็กลายเป็นคดีอาญา เราก็เลยมีความรู้สึกว่า แล้วไม่พอก็รู้สึกว่าเขาก็ไปทำคดีกับที่นครบาล รู้สึกว่าจะทำ ทางคุณพ่อเขาเนี่ย ก็ไปเล่นงานทางตำรวจอีกทีว่าทำคดีช้าเรื่องนี้นะคะที่เขาฟ้องกลับเรา ทีนี้ทางผู้ปกครองที่เหลือนะคะก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้นะคะบ่ายโมงเนี่ยบ่ายโมงกว่าเราจะต้องเดินทางไปแจ้งความ ครั้งหนึ่งนะคะแจ้งความกับครั้งหนึ่งที่สน.ปทุมวันนะคะคือเหตุการณ์วันนี้แต่ในด้านของทางทหารเรือนะคะก็เราก็ได้ดูจากสื่อซึ่งสื่อก็เยอะมาก ก็ได้เห็นว่าออกมาแสดงความรับผิดชอบในเรื่องถึงว่าก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีนี้เราจะดูว่าทางทหารเรือก็อาจจะมีระบบของการบริหารจัดการของทางรัฐบาลทางของหน่วยงานเขาอีกทีนะคะแต่ในส่วนของ ทางสมาคมยิมตอนนี้นะคะก็คิดว่าก็หลังจากแจ้งความเสร็จเราก็คงต้องวันนี้มายื่นหนังสือทางมูลนิธิเนื่องจากว่า อาจจะเป็นเหตุการณ์ใหม่นะคะสำหรับ ยิมนาสติกของเราเพราะฉะนั้นในเรื่องของประสบการณ์ในการทำงานพวกนี้เนี่ยเราก็เลยต้องมาศึกษาใช่ไหมคะทางมูลนิธิเพื่อให้เราการทำงานได้รอบคอบมากขึ้นนะคะเพราะว่าผู้ที่ถูกกระทำนี้ยังเป็นถือว่าเป็นเด็กและเยาวชนนะคะที่ควรจะถูกคุ้มครองอย่างน้อยก็ความเชื่อมั่นของผู้ปกครองที่จะดูให้ลูกมาเล่นกีฬาเพศนี้อยู่เพราะว่ากีฬาเพศนี้เป็นกีฬาสากลเพราะว่าการที่ใส่ชุดอย่างนั้นเพราะเนื่องจากว่าการให้คะแนนของกรรมการเนี่ยเขาจะต้องเห็นรูปทรงที่ถูกต้องว่า เทคนิคถูกต้องหรือเปล่าถูกไหมคะแกนร่างกายถูกต้องไหมการเคลื่อนไหวถูกต้องไหมมันจะต้องใส่ชุดที่มันรัดกับภาพและกับการเคลื่อนไหวด้วยค่ะเพราะการยิมนาสติกมันเป็นกีฬาที่มันโลดโผนชุดต้องมีความคล่องตัวนะคะก็คงมีแค่นี้ค่ะ
วันก่อเหตุเนี่ยนายทหารคนเนี้ยเขาแต่งกายยังไงครับเป็นผู้ปกครองปกติหรือว่าแต่งข้าราชการอะไรครับ
วันก่อเหตุเขาใส่กางเกงทหารเรือครึ่งท่อน เพราะวันนั้นตอนที่เขาโวยวายเสร็จเขาบอกเขาเป็นทหาร เขาเป็นทหารด้วยเขาก็ค่อนข้างว่าอารมณ์มันก็เลยไปวันนั้นหลังจากที่เขามีการถีบผู้ปกครองผู้หญิงคนหนึ่งผู้ปกครองผู้ชายก็ทนไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าเนื่องจากเห็นรูปในกล้องแล้วเนี่ยว่าถ่ายรูปลูกเขาด้วยก็น่าจะมีการ ไม่แน่ใจว่าตบไปครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะเพราะนั้นตอนนี้เขาก็เลยเอาเหตุผลนี้มาอ้างแต่จริงเขาเป็นคนเริ่มกระทำกับพวกเราก่อน
เขาเกี่ยวข้องกับยิมนาสติกหรือว่าเป็นผู้ปกครองจากใคร
นะคะ ไม่ได้เกี่ยวค่ะ เขาเป็นคนดูทั่วไป
แต่ไปบ่อยอย่างเงี้ย
คือ ค่ะคือในสนามยิมนาสติกเนี่ยนะคะที่เราเวลาจัดการแข่งขันเนี่ยมันเป็นสนามที่เราให้สามารถให้ทุกคนเข้าไปดูได้แต่ถ้าในส่วนของสมาคมเนี่ยเราให้สื่อเนี่ยได้ลงทะเบียนว่าสื่อจากตรงไหนตรงไหนแล้วก็เราก็จะมีจุดให้นักข่าวแต่ที่เหลือปั๊บทุกคนจะอยู่ตรงไหนก็ได้ถูกไหมคะก็ผู้ปกครองก็ถ่ายรูปตัวเองได้แต่เราก็จะช่วยกันสอดส่องเพราะตอนนี้สมาคมเนี่ยมีกำหนดไว้ว่าทีมแต่ละส่งเข้าแข่งขันตอนนี้ต้องใส่เสื้อทีมของตัวเองมันจะเห็นชัดแล้วว่าเสื้อทีมอันนี้คือสโมสรนี้สโมสรนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีคนแปลกหน้ามันจะสังเกตง่ายแล้วก็การถ่ายเนี่ยจะดูสังเกตที่กล้องมันก็จะรัวๆๆๆแล้วก็ลักษณะบุคลิก บางคนถ่ายเนี่ยมันจะเหมือนกับอาจจะเกิดความรู้สึกอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสังเกตเราก็เลยช่วยให้ผู้ปกครองเนี่ยสอดส่องดูแลช่วยเดินดูแต่ละจุดที่ไม่ใช่จุดที่เราให้นักข่าวอยู่แต่ถ้ามีคนแปลกปลอมขึ้นมาเนี่ยบางคนเนี่ยถ้ามาถ่ายใกล้ปั๊บเนี่ยเขาบอกเป็นนักข่าวสื่อนี้ซึ่งเขาก็ไม่ได้แขวนป้ายนะคะเราก็อาจจะงั้นขออนุญาตดูบัตรประชาชนแล้วเราก็จะเช็คเลยว่าชื่อคนนี้มีเพจอะไรซึ่งมันมีอยู่คนหนึ่งเหมือนกันนะคะเขาก็มีเพจถ่ายประมาณอาจจะไม่ค่อยโป๊มากแต่วันนั้นมีเจ้าหน้าที่ไปขอดูกล้องเขาเขาก็ยินดีไปดูให้ดูซึ่งเราก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าเป็นถ่ายภาพทั่วไปแต่สำหรับคนคนนี้ยังไงเขาก็ไม่ยอมซึ่งมีการบันทึกวิดีโอดูแล้วว่าเราไม่ใช่เดินเข้าไปทำร้ายเขาเลยแต่นั่นหมายถึงว่าได้มีการพูดในวิดีโอที่มีคนถ่ายมาเนี่ยพยายามพูดพยายามเดินตามพยายามไกล่เกลี่ยขอเขาไม่ยอมแล้วเขาก็โวยวายอ้างว่าเป็นทหารอย่างนี้นะคะนี่คือเรื่องที่สมาคมได้รับการร้องเรียนมานะคะ
เบื้องต้นมีผู้เสียหายประมาณกี่คนคะ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะวันนี้ที่จะทั้งหมดท่านผู้ปกครองที่มานี่ค่ะคือที่จะไป แจ้งความเนื่องจากภาพทั้งหมดมันชัด นักกีฬาทั้งหมดตอนนี้หลายสโมสรลงชื่อกันเกือบเป็นร้อยนะคะตอนนี้แต่เราก็เลยบอกว่าเนื่องจากโควิดด้วยเราจะเอาจะเพราะผู้ปกครองที่เห็นชัดมากอะนะคะเห็นชัดมากเจตนาจริงๆเราก็เลยดูว่าเพราะว่ารูปบางรูปเนี่ยมันไม่เห็นหน้า มันไม่เห็นหน้าเลยนะคะเห็นแต่ส่วนนั้นเราก็ต้องมาดูว่าชุดเนี่ยเป็นนักกีฬาสโมสรไหนนะคะซึ่งเมื่อวานเนี่ยค่ะทุกสโมสรนะคะได้มาพบสมาคมนะคะจึงเกิดเรื่องมานี้ขึ้นมาอีกมาพบสมาคมและขอให้สมาคมเนี่ยเป็นตัวกลางในการทำเรื่องนี้ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อวานเราก็ต้องมาเช็คดูรูปว่ารูปแต่ละรูปเนี่ยหลายๆอย่างนะคะที่เราพอมีข้อมูลเนี่ยตอนที่เราทราบตอนที่เราเปิดที่ตำรวจว่ามีลูกใครมั่งที่ชัดเจนก็ขอคนนั้นก่อนประมาณนี้นะคะ
ท่านดรครับ 8,000 กว่าภาพ
8,000 ค่ะ
มันกี่วันที่เขาเข้ามาก่อเหตุเราพอรู้ข้อมูล
ก็คือ วันที่เขามาถ่ายที่สนามของกรมพละเนี่ยค่ะ เขามาถ่ายแต่วันที่17 17 18 19 20 21เพราะ21นี่เป็นวันที่เกิดเหตุแต่ในกล้องตัวนั้นเนี่ยมันได้มีถ่ายภาพไปที่เพชรเกษม81ที่เก็บตัวทีมชาติอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเขาไปถ่ายเดือนสิงหาอีกครั้งหนึ่งภาพมันก็เลยอยู่รวมกันเยอะประมาณเกือบ 8,000
ประมาณ 5-6 วันที่ติดต่อกันที่มาก่อเหตุ
ใช่ใช่ค่ะ
เราสังเกตความผิดปกติของคนนี้
ใช่ค่ะคือเขาไปถ่ายในสนามฝึกซ้อมถ่ายในสนามฝึกซ้อมเสร็จแล้วผู้ปกครองก็เลยไปดูข้างหลังก็เลยรู้ว่าภาพที่ถ่ายมันเป็นภาพที่เจตนาถ่ายตรงเป้านั่นอย่างเดียวนะคะถ่ายแบบซูมใหญ่มากค่ะใหญ่จนเต็มหน้าเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุได้มีการไปแจ้งความไปแล้วก่อนหน้านี้
ก็คือหลังจากเกิดเหตุวันที่ 21 แล้ว
ครับ
ก็สิ้นสุดการแข่งขันภายในวันนั้นนะคะ ก็เดินทางไปสถานีตำรวจแต่ตำรวจเขาก็ให้ลงบันทึกไว้อย่างเดียวนะคะ
ท้องที่ไหนอะครับ
สน.ปทุมวันค่ะ
วันนี้เราเลยจะมีแผนว่าจะไปแจ้งซ้ำเหรอครับหรือว่ายังไง
วันนี้ก็คือหลังจากนั้นมีผู้ปกครองกลุ่มนี้ยังไม่ได้แจ้ง
อ๋อ
นะคะก็คือเป็นการแจ้งอีกผู้ปกครองอีกกลุ่มหนึ่ง
แจ้งข้อหาอะไร
แจ้งข้อหานี่หาเรื่องนี้เรื่องเดิมเพราะว่าคนละกลุ่มเพราะว่าจากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรออกมาเลยนะคะ
แล้วเขาไปแจ้งความเรากลับเมื่อเดือนกุมภาเหรอครับ
ก็มีหมายศาลมาเจอผู้ปกครองให้ผู้ปกครองนะคะ
มีหมายมาเดือนกุมภา
มามีหมายศาลมาเจอมาให้ผู้ปกครองหมายศาลใช่ไหมคะ
หมายเรียกตำรวจครับ
หมายเรียกของตำรวจนะคะของไม่ใช่
หมายเรียก เดือนกุมภาเหรอครับ
เขาไปแจ้งตอนธันวาครับ
ตำรวจ
อ๋อ
2 ธันวาครับ2 ธันวา 63
ข้อหาที่เขาแจ้งเราคือ3ข้อหานั้น
ใช่ค่ะ
ทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกาย
แล้วเราแจ้งเขาข้อหาอะไรบ้างครับ
ไม่ค่ะก็คือผู้ปกครองนี่ที่จะมาก็คือจะไปนั่นแหละแจ้งข้อหาที่ว่าเรื่องถ่ายภาพเพราะกลุ่มนี้ยังไม่ได้แจ้งค่ะ
ลามกอนาจารอะไรแบบนี้เหรอ
ครั้งที่แล้วเราแจ้งข้อหาอะไรครับ
ครั้งที่แล้วที่ใครไปโรงพักยังได้คะ
จะแจ้งอนาจารแต่ตำรวจบอกว่ามันไม่เข้าข่าย
เขาอธิบายไหมครับพี่ว่าทำไมถึงไม่เข้าข่าย
เขาบอกว่าถ้าเป็นอนาจารต้องสอดกล้องเข้าไปใต้ ร่มผ้าถึงจะเป็นอนาจารได้
แต่นี่มันเจตนาเราเห็นชัดก็มีค่ะ
และอีกประเด็นหนึ่งคือยังไม่ได้เผยแพร่ ก็เลยยังไม่เข้าข่ายอนาจาร
ท่านดรได้มีการประสานไปทางตำรวจบ้างหรือยังครับว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงต้องแจ้งได้ไหมหรืออย่างเงี้ย
ยังค่ะก็คือวันนี้นะคะเราก็เลยคิดว่าเราจะมาปรึกษาทางมูลนิธิก่อนนะคะเพราะว่าเราก็ต้องหาข้อมูลจากผู้รู้นะคะว่ามันควรจะดำเนินไปในทิศทางไหนเพราะว่าอย่างเรื่องพวกนี้เนี่ยถึงอย่างนั้นก็สอดเจตนาและภาพมันก็ชัดเจนแล้วก็มีการไต่สวนจากกองทัพเรือแล้วว่าคนนี้มีความผิด นะคะถ้าเผื่อวันนั้นเขาได้มีการมาขอโทษอย่างที่ตกลงกันเรื่องที่ทุกอย่างก็จะจบแต่ไม่ขอโทษไม่อะไรอย่างที่นัดไว้แล้วก็มาแจ้งความกลับมันก็เลย
ณตอนที่ตกลงคือวันไหนครับท่านดร
อะไรนะคะ
ที่ตกลงว่าจะมามีการขอโทษกันคือวันไหน
คือช่วงหลังจากที่กองทัพเรือได้ลงแล้วว่าเขามีความผิดจำนวนด้วยหลักฐานเนี่ยนะคะช่วงนั้นเขาก็นัดตอนที่2 กุมภา
2 กุมภา
เขาบอกว่าหลังจากนั้นเขาจะมีการนัดวันมาแต่สุดท้ายเขาก็ไม่มาเสร็จแล้วก็มีคดีขึ้นมาใหม่นะคะประมาณนี้ค่ะ
แล้วแต่เราไม่รู้ต่อว่าเขาจะดำเนินการเอาออกหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อไม่ทราบค่ะอันนั้นก็ตั้งแล้วแต่ทางกองทัพเรือค่ะ โอเคนะคะค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นแสดงว่า
เป็นนายทหารนี่คือระดับเป็นจังหวัด
ก็ยังอาจจะ
เก่งนะ
ขอบคุณค่ะ
ระดับ
ไม่ค่ะยังเด็กอยู่
อ๋อ
ก็ยังค่ะ เขายังเดี๋ยวให้ทางตำรวจเขาคุย
เขาอ้างเหตุผลว่าไงที่เขาถ่ายไปได้สอบถามไปที่อยากเปิดเผยเขาปล่อยออกไปอะไร
เขาไม่ทราบค่ะยังไม่รู้ ค่ะคือคุยผู้ปกครองไปสาย ก็คงไปคุยกันแต่ก็เดี๋ยวชอบก็ไปคุย ก็คง ความชอบของคนนะคะก็คงจะถ่าย
สภาพจิตใจได้คุยกับน้องที่ เราเพราะว่าอาจจะ พอเขาเป็นอย่างนี้แล้วแบบเขาจะมีแบบ
ก็มี
ความกลัวกังวลอะไรไหม
ความกังวลเหมือนกันค่ะนักกีฬาก็มีความกังวล แล้วก็เสร็จแล้วโดยเฉพาะผู้ปกครองนะคะ มีความรู้สึกว่า มันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยไม่รู้ภาพตรงนั้นจะถูกเผยแพร่เนื่องจากบางคนเนี่ยถ้าหน้าตาสวยๆจะถ่ายหน้าด้วยนะคะ ค่ะ
ท่านดรครับอย่างนี้จะมีมาตรการในการป้องกันอย่างนี้ต่อไปเรื่องของการแข่งขันหรือว่าการซ้อมยังไงบ้างไหมครับ
ก็จะถ่ายหน้า ก็มีนะคะก็คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นนะคะ สมาคมเองก็ได้จัดแบ่งโซน ของคนดูนะคะแล้วก็สโมสรทุกสโมสรต้องใส่เสื้อสโมสรของตัวเอง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เพิ่ม ผู้ปกครองก็จะเป็นอาสาสมัครในการที่จะดูแลความเรียบร้อยสอดส่องนะคะและพยายามที่ให้กล้องไปอยู่ในจุดเดียวกันนะคะก็คือการไว้ว่าสำหรับสื่อสำหรับใครเนี่ยมันก็จะเช็คง่ายแล้วเพราะว่าคนที่กล้องไปอยู่รวมกันรวมทั้งสื่อด้วยอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีคนไปดูอยู่ว่าภาพทั้งหมดและสื่อทั้งหมดเนี่ยก็ที่ลงทะเบียนกับสมาคมเขาก็จะให้ความร่วมมือในการช่วยดูคือถ้าผิดปกติแล้วเนี่ยกดสลัวจนแบบเยอะๆอย่างเงี้ยก็ต้องคิดว่ามันไม่ใช่ภาพของการเคลื่อนไหวเพราะว่าภาพบางภาพติดนิ่งนะคะเป็นภาพที่ยืนแล้วก็มันค่อนข้างโป๊เพราะฉะนั้นการกดชัตเตอร์ที่ภาพที่มันไม่ใช่การเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็น่าสงสัยนะคะ
กีฬาประเภทนี้เป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะมีการแต่งตัวแบบล่อแหลมแบบนี้ครับเราเคยเจอแบบเหตุการณ์แบบนี้ก่อนไหมครับท่านดร
ค่ะค่ะ สมัยก่อนๆเคยมีแต่ว่าเป็นชาวบ้านทั่วๆไปมาดูนะคะมาดูแล้วก็เราเห็นปั๊บเนี่ยเราก็จะช่วยกันดูแล้วก็ออกไปนะคะเพราะเราจะมีคนดูแลความปลอดภัย
คือแค่ดูเฉยๆ
แค่ดูแต่ไม่ถ่ายแต่ครั้งเนี้ยเนื่องจากว่าเราเห็นชัดแล้วก็มีการดูในกล้องแล้วว่าถ่ายภาพจริงอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วใน7 เดือนที่ผ่านมานี่คือไม่ได้มีการมารับผิดชอบอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีเลย แล้วทาง
คือเรามองมีความรู้สึกว่า ในชายชาติทหารเนี่ย เขาต้องมีศักดิ์ศรีในส่วนหนึ่งให้ สมกับที่เกิดมาเป็นชายชาติทหารนี่คือความรับผิดชอบนะคะนี่คือความรับผิดชอบโดยที่ว่าถึงไม่ใช่ทหารหรอกเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งที่จะต้องทำผิดนะคือเรื่องมันก็ทุกคนก็รับได้ถูกไหมคะเกิดความผิดพลาดแต่ถ้าหนึ่งไม่สำนึกผิดและยังมันเกิดอย่างนี้อีกมันก็มีความรู้สึกว่า มันก็น่าจะมีวิธีการอื่นๆนะคะในสมัยนี้นะคะที่คนจะมีวิธีการแก้ไขอย่างอื่นสมาคม
แล้วบทลงโทษสูงสุดที่เราอยากให้คนคนนี้โดนนี่คืออะไรคะ
ก็ คือเราเดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าของทาง ทหารเรือเนี่ยเขามีแนวทางยังไงนะคะเอาอย่างนั้นก่อนดีกว่านะคะก็คงให้ทางทหารเรือคงไม่นิ่งนอนใจเพราะข่าวใหญ่ขนาดนี้ก็คงจะอาจจะมีการได้พิจารณาอีกทีนั้นนี่เราก็ไม่ทราบนะคะค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านดรครับ
ะ
ก่อนหน้านี้ที่มีการเรียกร้องคือขอแค่ขอโทษอย่างเดียวเราไม่ได้เรียกอะไรอย่างอื่นใช่ไหม
ไม่ได้เรียก
แค่ขอโทษอย่างเดียวซึ่งเขาก็ไม่มาขอโทษ
แค่ขอโทษอย่างเดียว เขา
พี่ตู่
คือสรุปว่าสถานการณ์ที่เหตุการณ์ที่มัน ล่วงเลยมาเวลาเยอะเวลานาน
โอเค
คือเราให้โอกาส
ก็เมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นเสียงจากท่าน อุปนายกสมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยนะคะซึ่ง ในวันนี้เนี่ยท่านนะคะก็เดินทางมาพร้อมกับตัวแทนของผู้ปกครองนะคะมาที่มูลนิธิปวีณานะคะเพื่อยื่นหนังสือแล้วก็ ขอปรึกษากับทางคุณปวีณานะคะเรื่องที่จะมีการเอาผิดกับ นายทหารยศเรือตรีนะคะที่มีการแอบแฝงตัวเข้าไปแอบถ่าย <coughs> ขออภัยค่ะนักกีฬายิมนาสติกนะคะที่มีการแข่งขันยิมนาสติกเนี่ย เมื่อวันที่ 21 กันยา 2563 ที่ผ่านมานะคะซึ่ง จากการตรวจสอบพฤติกรรมของ ชายคนนี้นะคะทหารเรือคนนี้เนี่ยก็ พบว่ามีการแอบถ่ายรูป ในเชิงลักษณะล่อแหลมนะคะมีการ ภาพเนี่ยมีการคุกคามทางเพศก็คือมีการ ซูมเป้าซูมหน้าอกนะคะซึ่งในการแต่งกายของนักกีฬายิมนาสติกเนี่ยก็จะมีการแต่งกายที่ค่อนข้างที่จะรัดรูปเพื่อที่จะให้มีความคล่องแคล่วในการ แข่งขันนะคะซึ่งจากการตรวจสอบภาพถ่ายที่มีการแอบถ่ายเนี่ยก็มีทั้งหมดถึง 8,000 กว่ารูปนะคะ
ขอก็ พี่เล็กพี่เล็กขอเก้าอี้สีขาวเสริมหน่อย เก้าอี้ขาวอ่ะ
นะคะ ก็ตอนนี้ทาง อุปนายกสมาคมนะคะแล้วก็ตัวแทนผู้ปกครองเนี่ยก็ได้ เข้ามาร่วมประชุมกับคุณปวีณา หงสกุลนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะมีการเดินทางนะคะไปที่สน.ปทุมวันนะคะเพื่อที่จะ แจ้งความกับนายทหารยศเรือตรีคนดังกล่าวนะคะซึ่ง คาดว่าน่าจะแจ้งความในข้อหา การถ่ายภาพลามกนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องขอทางอุปนายกเนี่ยก็ต้องขอปรึกษากับคุณปวีณาก่อนว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรได้บ้างนะคะ โอเค ตอนนี้แอดต้องขอ เล่าย้อนไปนิดนึงนะคะ เมื่อวันที่ 21 กันยา 2563 เนี่ย หรือเมื่อประมาณ 7 เดือนที่แล้วนะคะ นายทหารยศเรือตรีคนนี้เนี่ยก็ได้มีการ แฝงตัวอย่างที่บอกนะคะ เข้าไปใน การแข่งขันยิมนาสติกลีลานะคะ เมื่อวันที่ 21 กันยาที่ผ่านมาที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะคะ ปทุมวัน ซึ่ง แล้วก็มีการแอบถ่ายนักกีฬานะคะ นักกีฬายิมนาสติก เป็นการแอบถ่ายในลักษณะ ล่อแหลม มีการแอบถ่าย หน้าอก แอบถ่ายเป้ากางเกง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง ทาง ผู้ปกครองในวันนั้นนะคะ ก็ได้มีการสังเกตพฤติกรรมของชายคนดังกล่าว ซึ่งชายคนดังกล่าวเนี่ยก็มีการแต่งกาย ที่ ด้านท่อนล่างนะคะ ใส่กางเกงของทหารเรือ แต่ว่าท่อนบนเนี่ยก็จะมีการใส่เสื้อปกตินะคะ เมื่อมีการสังเกตพฤติกรรมเนี่ยทางผู้ปกครองนะคะ ก็มีการเข้าไปขอดูภาพจากกล้องนะคะ ซึ่งปรากฏ ว่าทางตัวนายทหารคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้ดูนะคะ แล้วก็มีการ ชุลมุนนะคะ มีการ ทำร้ายเกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้นนะคะ ซึ่ง ก่อนที่นายทหารคนดังกล่าวเนี่ยก็จะมีการ บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นทหารนะคะ แล้วเมื่อ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยเข้ามานะคะ เพื่อที่จะขอดูภาพจากกล้องเนี่ยก็ปรากฏว่าพบภาพ อนาจารเนี่ยภายในกล้องเนี่ยมากถึง 8,000 ภาพนะคะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยทาง ผู้ปกครองแล้วก็ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยก็ได้มีการพาตัวนายทหารคนนี้นะคะ ไปส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.ปทุมวันนะคะ เพื่อ ดำเนินคดีนะคะ แต่ณวันนั้นเนี่ยก็ได้มีการแค่ ลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้นนะคะ เพราะว่า เมื่อสักครู่นี้ทางท่านอุปนายกสมาคมเนี่ยก็ได้มีการบอกว่า ตอนนั้นลงบันทึกประจำวันไว้เนื่องจากยังไม่สามารถที่จะเป็น ข้อหา ขอโทษนะคะ ข้อหาอนาจารนะคะ เนื่องจากข้อหาอนาจารเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแจ้งว่าจะต้องมีการ สอดกล้องเข้าไปใต้กระโปรงนะคะ ต่อมานะคะเมื่อเดือนธันวาคมนะคะเมื่อสิ้นปีเนี่ยทางนายทหารคนนี้เนี่ยก็ได้มีการมาแจ้งความกลับด้านผู้ปกครองนะคะในวันนั้น ซึ่งเป็นการแจ้งความกลับผู้ปกครอง3ข้อหานะคะก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายข่มขืนจิตใจแล้วก็
กีฬานานาชาติการศึกษา
โอเค ต้องขออภัยนะคะเดี๋ยวเราจะหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะ แล้วก็หลังจาก ธันวาคมแล้วเนี่ยทางผู้ปกครองเนี่ย ใช่ค่ะทางผู้ปกครองเนี่ยก็ได้รับหมายเรียกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่นายทหารคนนี้เนี่ยเขาไปแจ้งความนะคะ ผู้ปกครองได้รับหมายเรียกให้มา สอบปากคำนะคะในข้อหาที่นายทหารคนนี้แจ้งความเสร็จปุ๊บ ก็ได้มีการ ไกล่เกลี่ยนะคะที่จะมีการ ทางทหารกับทางผู้ปกครองเนี่ยก็ได้มีการนัดที่จะไกล่เกลี่ยกล่าวขอโทษกันซึ่งเรื่องเนี่ยก็เหมือนจะจบไปนะคะแต่ว่า ในขณะที่ทางผู้ปกครองเนี่ยก็ยังไม่ได้รับคำขอโทษหรือการรับผิดชอบใดๆจากนายทหารคนนี้เลยนะคะซึ่ง ในวันนี้เนี่ย ทาง อุปนายกแล้วก็ตัวแทนผู้ปกครองนะคะก็มีการเดินทางมาที่มูลนิธิปวีณาเพื่อที่จะ ปรึกษาขอคำปรึกษาจากคุณปวีณานะคะแล้วก็คาดว่าน่าจะมีการเดินทางไปที่สน.ปทุมวันนะคะเพื่อแจ้งความกับนายทหาร ยศเรือตรีคนดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนทางด้านของกองทัพเรือนะคะนาวาหญิง มธุสรนะคะเลิศพานิชรองโฆษกกองทัพเรือเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าทางกองทัพเรือเนี่ยก็ ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมตามกระบวนการทางกฎหมายนะคะไม่ปกป้องผู้กระทำผิดนะคะซึ่ง ก็ ในส่วนของ นายทหารยศเรือตรีคนนี้นะคะก็ได้มีการปฏิบัติฝ่าฝืนระเบียบของกระทรวงกลาโหมนะคะ ซึ่งเป็นความผิดทางวินัยฐานประพฤติตนไม่สมควรนะคะ ทางกองทัพเรือเนี่ยจึงได้มีการลงทัณฑ์และงดบำเหน็จครึ่งปีแรกของปี 2564 นะคะตามระเบียบกระทรวงกลาโหม นะคะ ก็ตอนนี้เราก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.ปทุมวันเนี่ยจะ ในวันนี้เนี่ยจะมีการ แจ้งดำเนินคดีจัดการอย่างไรต่อไปนะคะ เบื้องต้นก็ ข้อมูลตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับ กรณีนี้ยังไงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะติดตามแล้วก็รายงานให้ทราบต่อไปนะคะขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ